การตัดสินของผู้ตัดสินในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับโอ้โหล่าสุดโรดี้ครับกองกลางของแมนซิตี้เนี่ยจวกมาตรฐานของผู้ตัดสินในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโอ้โห โรดี้ครับกองกลางของแมนซิตี้ออกโรงวิจารณ์ถึงมาตรฐานของผู้ตัดสินในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งมีเหตุการณ์ค้านสายตาให้เห็นหลายครั้งมากๆครับในฤดูกาลนี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีอย่างโรดี้ครับได้ใบเหลืองจากเกมที่แมนซิตี้พลิกเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้เนี่ยทำให้ตอนนี้เขาเหลือโควต้าใบเหลืองอีกสามใบจากการติดโทษแบนอีกสองนัดนะครับ ใบเหลืองล่าสุดของเขาคือการเข้าประทะกับบรูโน่กิมาไรส์ทั้งที่ในระหว่างเกมนั้นบรูโน่กิมาไรส์ก็มีจังหวะที่น่าจะโดนใบแดงก็ตามแล้วมันมีช็อตที่โรดี้แสดงท่าทีไม่พอใจในการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินอย่างคริสคาวานาฟในช่วงพักครึ่งด้วยนะครับเรามาฟังสิ่งที่โรดี้ได้พูดหน่อยเขาบอกว่า พูดตามตรงผู้ตัดสินคริสคาวานาฟเหลือเชื่อจริงๆในแง่ลบเราไม่เข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นเราไม่รู้สึกว่าพฤติกรรมบางอย่างไม่เท่าเทียมกัน มันยากที่จะสงบสติอารมณ์ผู้ตัดสินไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยแต่เราไม่ต้องการความช่วยเหลือเราแค่อยากให้มันยุติธรรมทั้งสองฝั่งและผมคิดว่าวันเสาร์พวกเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นฤดูกาลนี้ผมได้ใบเหลืองเจ็ดใบจากการสกัดบอล สองถึงสาม ครั้งแค่นั้นส่วนที่เหลือผมไม่รู้เลยว่าไปทำอะไรแต่ก็เป็นแบบนั้นก็โดนเฉย เอเดอร์ซอนครับถูกเปลี่ยนตัวตั้งแต่ต้นเกมซึ่งเป็นผลมาจากการที่ไลน์แมนเลือกให้เกมเล่นต่อไปก่อนยกธงล้ำหน้าจากบอลตายไปแล้วนะครับ จอห์นสโตนต้องพักยาวหลายสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์คล้ายกันในเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันในช่วงคริสต์มาสทางด้านของโรดี้ก็พูดต่อบอกว่า เราได้รับบาดเจ็บเนื่องจากสถานการณ์ล้ำหน้านี้ผมคิดว่ามันไร้สาระมันอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้แต่มีผู้เล่นมากมายที่บาดเจ็บในสถานการณ์นี้ เราต้องตรวจสอบว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการปล่อยให้เกมไหลหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาแต่พวกเขาตัดสินใจไปแล้วเราไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วอันนี้คือสิ่งที่โรดี้นะครับได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าบางทีการตัดสินของผู้ตัดสินในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับมาตรฐานบางทีมันก็ไม่เท่ากันนะครับความทัดเทียมแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมันมันรู้สึกว่าไม่แฟร์กับทีมนึงทีมนึงได้ผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ make sense โอ้โหนะฮะก็ตามนั้นเลยครับทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับสิ่งที่โรดี้ได้พูดจัดเลยจวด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 นะครับผม